สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เองเนี่ยก็มีรายละเอียดสำคัญเนี่ยโผล่ออกมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการต่อสู้เดือดๆเนี่ยให้เราได้ดูด้วยนะครับผมบอกกันเลยว่ามีการออกโรงของตัวละครสำคัญที่เป็นตัวละครโหดสุดๆนะแต่ยังไม่เคยปรากฏในเรื่องนี้แบบไม่เคยออกโรงมาก่อนเลยปรากฏมาให้เราเห็นอยู่หลายครั้งหลายคราวแล้วด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับ กับตอนที่มีชื่อว่า Miss Buckingham Stussy หลังจากตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ในตอนจบ ตัวของ Stussy ได้เปิดเผยออกมาว่าจริงๆแล้ว ตัวของเธอเป็นร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยทีมนักวิทยาศาสตร์แมดและเธอเป็นร่างโคลนของ Miss Buckingham Stussy หนึ่งในกลุ่มโจรสลัดล็อกและทีนี้เองเนี่ยตัวของเธอก็เป็นหนอนบ่อนไส้ใน ซี พี ซีโร่ ด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีคาคุจนสลบลงไป และรุจิก็ตกใจกับการที่เห็นตัวของเธอนั้นเข้าโจมตีพวกตัวเอง และเปิดเผยพลังออกมาว่าเธอเนี่ยมีพลังเหมือนกับแวมไพร์ จากนั้นเองเมื่อรุจิเห็นดังนั้นนะครับผมก็เป็นการเปิดตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม พอดีเลยนะครับ ในตอน หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม เนี่ยเปิดมาตัวของรุจินั้นเข้าโจมตีตัวของสตุซี่ในทันที แต่ดูเหมือนว่าตัวของรุจิจะพลาดท่าโจมตีไม่โดนนะครับผมโจมตีไปโดนภาพลวงตาแทนนั่นก็คือการใช้ท่าคามิเอหรือว่าร่างตกค้างนั่นเองนะครับผมเป็นท่าที่ตัวของสตุซี่เนี่ยใช้หลบตัวของรุจิแล้วจากนั้นตัวของเธอก็ได้เปิดเผยว่าทำไมตัวของเธอถึงสามารถจัดการคาคุลงได้อย่างง่ายดายนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเธอใช้ลิปสติกที่มีหินไคโรเซกิอยู่ข้างในนั้นและเมื่อแตะตัวไปเนี่ยก็ทำให้ผู้มีพลังผลปีศาจอ่อนแรงลงในทันทีตัวของรุจิก็โดนเข้าไปจนอ่อนแรงลงมาเลยนะครับจากนั้นเนี่ยตัวของสตุซี่ก็กัดตัวของรุจิจนสลบลงไปเหมือนกับคาคุเลยนะครับผมกลายเป็นว่า ซี พี ซีโร่ ถูกจัดการได้แล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการเปิดเผยมาว่าคนที่เวก้าพังโทรไปขอความช่วยเหลือเนี่ยจริงๆแล้วก็คือตัวของสตุซี่เองนี่แหละแล้วก็จะมีการเปิดเผยออกมาอีกว่าแม้ว่าสองคนนี้จะเป็นพวกเดียวกันและอยู่ในรัฐบาลโลกเหมือนกันแต่การที่ตัวของสตุซี่เนี่ยได้เป็น ซี พี ซีโร่ ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกวางแผนเอาไว้และมันก็เกิดขึ้นเองแบบตามธรรมชาติสตุซี่ก็ตามน้ำไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยสตุซี่ก็พยายามที่จะถอนคำสั่งเซราฟิมแต่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถสั่งได้เพราะว่าสั่งคำสั่งไปแล้วโดยตัวของรุจิเพราะว่าตัวของเธอและรุจิมีลำดับคำสั่งอยู่ลำดับเดียวกันนั่นเองทำให้ไม่สามารถยกเลิกคำสั่งได้แต่ในขณะเดียวกันนี้เองผู้ที่มีลำดับคำสั่งเหนือกว่าอย่างตัวของลิลิธและเอดิสันก็ได้ออกมาจากแลบและเตรียมที่จะสั่งให้เซราฟิมนั้นหยุดในทันทีแต่ดูเหมือนว่าเซราฟิมเนี่ยก็จะพุ่งเข้ามาโจมตีอย่างรวดเร็วโดยทางเซราฟิมมีฮอคนั้นก็ได้เข้ามาโจมตีตัวของเธอแต่ดูเหมือนว่าตัวของเธอเนี่ยจะออกปากสั่งให้หยุดไม่ทันแต่โชคยังดีที่โซโลเนี่ยได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันและดูเหมือนว่าก็จะมีการประดาบกันเกิดขึ้นระหว่างตัวของโซโลและมีฮอคโดยเซราฟิมมีฮอคเองเนี่ยก็ตกใจในความแข็งแกร่งของโซโลเป็นอย่างมากแล้วจากนั้นเองนะครับผมเหตุการณ์ก็ตัดไปที่ฝั่งของเอดิสันที่ดูเหมือนว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็จะถูกเซราฟิมจินเบนั้นเข้ามาโจมตีก่อนที่เขาจะได้สั่งหยุดเหมือนกันแต่ซันจิก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้แล้วจากนั้นเอดิสันเนี่ยก็ได้สั่งคำสั่งให้เซราฟิมนั้นหยุดการโจมตี ทำให้เซราฟิมทุกตัวนั้นหยุดการโจมตีลงในทันที จากนั้นทางฝั่งของลูฟี่และชอปเปอร์ก็วิ่งไปรอบๆแหล่งวิจัยเพื่อตามหาตัวของเวก้าพัง แต่ดูเหมือนว่าจะตามหาตัวของเวก้าพังไม่เจอ เพราะว่าตัวของเวก้าพังและบอนนี่ได้หายตัวไป ในห้องที่เป็นห้องทดลองที่ตัวของเวก้าพังเคยทดลองกับตัวของคูมะ แล้วจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดออกมาจากฝั่งของเกาะเอ็กเฮดมาที่เกาะสฟิงค์ดูเหมือนว่าณเกาะแห่งนี้เองกองทัพเรือนั้นจะส่งคนเข้ามาบุกอยู่ โดยตัวของมันโก้เนี่ยไม่อยู่นะครับผมแต่กลายเป็นว่าตัวของเอ็ดเวิร์ดวีวิลลูกชายของหนวดขาวได้เข้ามาปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ แต่ด้วยพลังของวีวิลที่แม้จะมากมายมหาศาลก็ไม่สามารถต่อสู้กับพลังของกองทัพเรือที่ส่งพลเอกมาได้ ตัวของพลเอกเรียวคุกิวได้ถูกส่งมาและสามารถจัดการกับวีวิลและจับตัวของเขาไปได้ ซึ่งเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ฝั่งของมันโก้ที่อยู่กับตัวของมิสบักกิน มิสบักกินเองก็ได้ขอร้องให้มันโก้เนี่ยไปช่วยตัวของวีวิลกลับมาที เอามรดกของหนวดขาวกลับมาซะ แต่ดูเหมือนว่าตัวของมันโกก็ยังไม่มั่นใจถึงตัวตนที่แท้จริงของเอ็ดเวิร์ดวีวิลว่าจะเป็นลูกของหนวดขาวจริงๆอย่างนั้นหรอ ขอบคุณนะที่ช่วยปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ แต่ว่าแต่ตัวของมิสบักกินงั้นก็สวนกลับมา นี่แกสงสัยในสายเลือดของลูกชายฉันอย่างนั้นหรือไงกัน งั้นแกก็ลองไปถามเวก้าพังดูเองสิ แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดจากฝั่งของมันโก้และมิสบักกินมาที่เรือกลางทะเลนะครับผมเรือลำนี้คือเรือของกองทัพเรือนั่นเองที่ดูเหมือนว่าจะนำมาโดยตัวของพลเอกคิซารุ คิซารุเองเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมแต่เขามากับชายอีกคนหนึ่งซึ่งเขาเองเนี่ยก็เอาขนมไปให้ชายคนนี้นะครับหลังจากที่ทหารเรือเนี่ยได้ทดสอบแล้วว่าอาหารอันนี้ไม่มียาพิษแฝงอยู่อย่างแน่นอน ท่านเคยพบตัวของเวก้าพังมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ตัวของคิซารุได้ถามชายแก่คนนั้นไป ก็เคยนะ แต่เคยเจอแค่ครั้งเดียวนะแล้วมันก็นานมาแล้วด้วย และจากนั้นก็จะมีการเปิดเผยว่าชายแก่คนนั้นคือใคร ชายแก่คนนั้นคือหนึ่งในโกโรเซ หรือว่าห้าผู้เฒ่าดารา เขาได้ร่วมเดินทางมากับตัวของคิซารุด้วย และดูเหมือนว่าในครั้งนี้เอง กองทัพเรือและรัฐบาลโลกนั้นจะไม่อยู่นิ่งเฉย และพร้อมที่จะส่งขุมกำลังทั้งหมดของพวกเขามาแล้ว ห้าผู้เฒ่าคนนี้ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยชื่อออกมา แต่เป็นคนที่ใส่หมวก แล้วก็มีรอยแผลอยู่ที่หน้าพร้อมกับทำผมเดดล็อกนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยจะมีพลังแข็งแกร่งมากมายขนาดไหนถึงเป็นผู้ปกครองโลกได้ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม เนี่ยพีคขึ้นมาเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเลยนะครับว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยจะออกโรงมาแล้ว ยังไงหมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ